ใหม่ เว็บไซต์สำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยนเรศวร เปลี่ยนเครื่องมือค้นหาเป็น Search All หาได้ทุกที่ มีให้ทุกอย่าง lib dot nu dot ac dot th Search เลย เข้าใช้งานเพียงล็อกอินด้วย NU Gmail กดเลือกล็อกอินลงชื่อเข้าใช้ MyEBSCO เวอร์ชันนี้มีภาษาให้เลือกด้วยนะ กดลักษณะที่ต้องการของฉัน แล้วเลือกภาษาที่คุณต้องการได้เลย เมนูใหม่เพิ่มความสะดวกต่องานวิจัยและการสืบค้น มีแดชบอร์ดแบ่งสัดส่วนชัดเจนสำหรับจัดระเบียบโครงการค้นคว้าของคุณ และบันทึกเนื้อหาในแดชบอร์ดที่คุณกำหนดได้เอง เล่มไหนที่ต้องใช้สามารถเลือกใส่ไว้ในโครงการ หรือจะกดบันทึกจากเมนูด้านข้างได้เลยค่ะ มีเครื่องมือต่างๆอยู่ในหน้าเดียวกัน ใช้งานง่าย ประเภทหนังสือสามารถดูสถานะหนังสือ ที่ตั้ง เลขเรียกหนังสือ กดเมนูตัวเลือกการเข้าถึง เพื่อเข้าดู เอ็น ยู โอ แพ็ค เพื่อดูแผนที่ชั้นวางหนังสือได้เลยค่ะ ตัวอย่างการดูข้อมูลประเภทหนังสือ ประเภทวารสารวิชาการ กดไฟล์ Full Text at Taijo คลิกเพื่ออ่านต่อที่ฐานข้อมูลไทโจ ประเภทวารสารวิชาการ ฐานข้อมูลที่สำนักหอสมุดบอกรับ เพียงกดเมนูเข้าถึงทันที เพื่ออ่าน Full Text ได้เลยค่ะ ตัวอย่าง Full Text หน้า Full Text จะมาพร้อมกับแท็บเครื่องมือต่างๆ สะดวกต่อการใช้งาน หากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถ inbox เพจสำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยนเรศวรได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ